หอมเลย
อืม โอ้ย
ก็สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับครูสาวบ่าวทหารคือเก่าเด้อครับมื้อนี้หลังจากเมื่อวานก่อนนะครับเห็ดเผาะก็ได้ออกหน้าบ้านเรานะครับออกหลายเติบนะครับพอได้แกงได้หม้อหนึ่งพู้นล่ะผมกับพัชรีก็ได้มาเก็บนะครับตื่นตาตื่นใจขนาดนะครับออกหลายแรงครับเป็นจุ่มๆกันอยู่ว่าซั่นเถาะมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาแกงสู่กันกินครับพี่น้องแกงแบบบ้านๆเรานี่แหละครับใส่ผักติ้วนะครับผักอีตู่หอมๆจักบาดนะครับมื้อนี้จะเป็นฝีมือของพัชรีนะครับเพิ่นสิเฮ็ดให้กินนะครับมาเบิ่งเลยครับว่าจะน่ากินขนาดไหนเบิ่งนำกันเลยครับ
อันนี้เป็นเห็ดเผาะที่เฮาฟรีซไว้นะคะ นี่เป็นการถนอมอาหาร ซึ่งมื้อนี้นะคะ โอกาสดีเฮาอยากกินแกงเห็ดเผาะ อันนี้เฮาต้มไว้แล้วก็แช่ฟรีซไว้ อันนี้เฮาเอามาละลายน้ำ หลังจากนี้เฮาก็สิเอามาเตรียมแกงนะคะ เห็ดเผาะที่แช่ฟรีซไว้ นี่เฮาก็สิได้กินแกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอาะเจ๊าะ
อืม
อืม ถนอมอาหารไว้ได้กินเบิดปีค่ะ บ้านอื่นได้กินปีละเทื่อ แต่เฮาสิกินแบบนี้อยู่เบิดปี <laughs>
อ้าว เราก็มาเริ่มกันเลยครับที่นี่นะครับทุบหอมแดงนะครับทุบจักสองสามหัวพู้นล่ะแล้วก็ตามด้วยพริกนะครับของพัชรีนี่ก็สิใส่อยู่ประมาณสามสี่เม็ดครับบ่เผ็ดแรงว่าซั้นเถาะหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาลงหม้อเลยนะครับนี่ใส่ลงไปก่อนหน้านั้นนะครับเราก็ใส่ตะไคร้ต้มใส่กับเห็ดเผาะไปพร้อมๆกันสุกแล้วนะครับเราก็ตามด้วยเกลือครับพี่น้องบ่อิหยังหลายนะครับตามด้วยผงนัวนิดหน่อยครับตามใจชอบพู้นล่ะเนาะผู้ใดมักนัวก็ใส่หลายซั้นดอก
แต่
นี่มาคนๆเข้ากันจักหน่อยน้ำปลาเล็กน้อยครับพี่น้อง เข้าไปโคเล่โคเล่นะครับคนๆให้มันเข้ากันกลิ่นหอมเริ่มมาแล้วครับตอนนี้พัชรีก็ขอชิมก่อนว่ารสชาติเป็นจั่งใดโอเคบ่นะครับอืมหลังจากชิมแล้วก็ยกนิ้วโป้ให้เลยครับหลังจากรสชาติมาแล้วนะครับเราก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยนี่รู้บ่ครับอิหยังครับผักติ้วเด้อครับนี่ผักติ้วขาวเด้อครับใส่เข้าไปพู้นแหล้วโอ๊ยกดๆให้มันเข้านะครับให้มันมีความส้มจักหน่อยนะครับแกงเห็ดนี่ใส่กับผักติ้วนี่เข้ากันแรงเลยครับพี่น้อง และเราก็ปะไว้จักหน่อยครับให้ความเปรี้ยวของผักติ้วได้ออกเนาะหลังจากนั้นก็เอาเพิ่มความหอมครับนี่คือใบแมงลักนะครับหรือผักอิหยังเกาะผักอีตู่โอ้ยคิดบ่ออกผักอีตู่บ้านเราแหละครับกลิ่นหอมก็จะมาเข้ากันปานหยังครับนี่คือเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับเด้อนี่เห็น
โอ้ย
เอฟ ซี หลายๆคนมันบอกว่าแกงให้เบิ่งแหน่ว่าซั้นนี่นะครับอันนี้พร้อม
แซ่บครับมื้อนี้
แกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอาะเจ๊าะ
เสิร์ฟครับพร้อมรับประทาน